ที่สองนะครับทำต่อวงจรเชื่อมกับ oscilloscope นะครับ จากรูปวงจร แล้วก็จะต่อเข้ากับตัว oscilloscope แล้วก็มิเตอร์นะครับผม ก็เริ่มจาก ข้อหนึ่งนะครับคือการตอบคำถามนะครับ จะเป็นการควบคุมตำแหน่งแนวตั้ง มันจะเปลี่ยนรูปร่างหรือเปล่านะครับ โดยตัว position เนี่ย ก็จะเป็นการควบคุมตำแหน่งเนี่ยแนวตั้งจะไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับ แต่ว่า จะขยับ รูปคลื่นแทน ข้อที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าเลือกเอ่อ volt diff เนี่ยที่สูงกว่ารูปคลื่นเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กลงนะครับ จากการปรับถ้าเกิดปรับ ลงคลื่นก็จะเล็กลง ถ้าขยายขึ้นคลื่นก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ ตำแหน่ง volt division เนี่ยส่งผลต่อสเกลแนวตั้งของรูปคลื่น ที่แสดงนะครับ ไม่ใช่แบบรูปแนวนอนนะครับ ข้อที่สี่ก็สรุปว่า position เนี่ยปรับแค่ตำแหน่งเป็น ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ position ปรับขนาดของรูปคลื่น position ปรับขึ้นรูปคลื่นขึ้นลง แล้วก็ ปรับขนาด รูปคลื่น อ่าแล้วก็ข้อที่ห้านะครับ ถ้าปรับหมุน volt diff จะมีผลต่อรูปคลื่นให้ใหญ่แล้วก็เล็กลงนะครับ volt diff รูปคลื่น เล็กใหญ่ ข้อที่หกนะครับ volt diff เนี่ยจะส่งผลแค่ขนาดของคลื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปรับ volt diff เนี่ยตำแหน่งก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ เห็นว่า ยังอยู่ตำแหน่งเดิม ถ้าจะขยับต้องใช้ตัว position แล้วก็จากกับการปรับหมุนนะครับ ไม่มีผลต่อ แนวนอนนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ตัว volt diff แต่ก็ถ้าใช้ position เนี่ย จะมีผลให้รูปคลื่นเนี่ยขยับขึ้นลง ในส่วนของข้อแปด ถ้าปรับ จากหนึ่ง millisecond นะครับ ให้เป็นห้าร้อย nanosecond นะครับ จะทำให้รูป จะทำให้คลื่นเนี่ยขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็ รูปคลื่นเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะครับ โดยที่ตัว ปรับที่ตัว sec diff นะครับ เห็นว่าตอนนี้อยู่ที่สอง millisecond นะครับ รูปคลื่น เห็นว่ามีความถี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขยับ ให้เป็น สี่ร้อย นะ nanosec นะครับ milli millisec ตัวคลื่นจะใหญ่ขึ้นนะครับ ข้อแปดนะครับ ถ้าเกิดว่าปรับ sec sec diff จาก หนึ่ง millisec ให้เป็น ห้าร้อย ไมโคร ผลที่ได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สอง millisec เครื่องปรับได้แค่สอง millisec นะครับ ปรับเป็นหนึ่งไม่ได้ ปรับไปที่ สี่ร้อย microsec จะเห็นว่ารูปคลื่นเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วปรับไปที่สอง millisec รูปคลื่นจะมีความถี่ขึ้นนะครับ ในข้อเก้านะครับ ให้เป็นการวาดรูปคลื่นปรับตาม สามรูปแบบนะครับ จะมี sine wave นะครับ square wave แล้วก็ square wave แล้วก็ triangle นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็น sine wave นะครับผม ต่อไปเป็นเอ่อ square wave จะเห็นว่ารูปคลื่นมีความเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผม
ไม่เป็นไร
ต่อไปปรับไปที่ triangle จะเห็นว่ารูปคลื่นเป็นสามเหลี่ยมนะครับ
ก็
ในส่วนต่อไป
รอ
จะทำการปรับ เพื่อดูค่า ที่ใช้ของ v sin v square แล้วก็ v triangle นะครับ โดยค่าที่ได้เนี่ย
ไม่ไม่
ปรับจะไว้ที่ หกร้อยหกสิบ มิลลิโวลต์นะครับ
โอ้
อาร์ เอ็ม เอส จะได้ หกร้อยสี่สิบ มิลลิโวลต์
อีก
เอ่อ พี เค พี ทู พี เนี่ยได้ สองจุดหนึ่ง
ปิดไม่
แล้วก็ P ร้อย แปดร้อยห้าสิบสี่
จะปิด
ยูเซกนะครับ
ไม่มัน
หนึ่งจุดหนึ่ง
ลงไป
แล้วก็ความถี่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะครับ
อืม ก็แค่ใส่หมวกก็เท่ แล้วก็จับอะไรอยู่ข้างบน
ในส่วนของ V square เนี่ย ก็จะได้ โวลต์มิเตอร์ที่วัดได้ก็จะเป็น ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด V square มีค่าความคลาดเคลื่อนนะครับผมก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยหกสิบ อาร์ เอ็ม เอส แปดร้อยแปดสิบ มิลลิโวลต์ Peak to peak ได้ สองจุดสาม โวลต์ แล้วก็ P ลอยเนี่ย แปดร้อยห้าสิบแปด ยู เอส เท่ากับตัว V sin นะครับผม ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์
ไม่มันดีกว่าเดิม
ส่วน Rectangle ที่ ห้าร้อย จะได้ที่ ห้าร้อยสี่สิบ มิลลิโวลต์นะครับวัดออกมา
เยอะบิน
แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอส ได้ ห้าร้อยหกสิบ มิลลิโวลต์ ที่ Peak to Peak สองจุดหนึ่ง โวลต์ แล้วก็ Peak ร้อยแปดร้อยห้า
ตามที่ก็เอาของกาวร้อนปั่น
สิบสี่ยู เอส ที่
ปั่น
หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะครับ
ปั่น
ต่อไปเป็นเอ่อ minimum
ร้อน
Kenoff in นะครับผม
ได้มันปอก ช่วงปอก
หัวกองกาวไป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 
ไม่เคยเห็นใครทำกาวร้อนเยอะ
จะเป็นการปรับที่ตัว นี้นะครับผม
ก็ไม่ได้
ค่า minimum เนี่ยจะได้เก้าลบเก้าร้อยหกสิบมิลลิโวลต์นะครับ
เอาหัวกาวร้อน ไป
maximum จะ หนึ่งจุด
ทำก็ได้ตอน
หนึ่ง หก โวลต์
มึงคิดว่ามึงขยันปั่น
นี่นะครับผม
ปั่นปั่น
ต่อไปจะเป็น Kenoff out นะครับค่าสูงสุด
เก้า ก็เอาหัวกาวร้อน
ทำการปรับ
มันจะละลาย
ตัว adjust นี้นะครับ
มันจะมันเหยียบ
แล้วก็จะร้อน
ที่ระดับสูงสุดตัว
ไม่ร้อน มันเหยียบ
minimum เนี่ย
ไปไป
ลบ
แต่มันจะค่อนข้างปลายยาก แล้วเหยียบเออ
ห้าโวลต์
เดี๋ยวนี้
มันปั่นยาก
ตอนแรกผมเขียนว่าคนข้างใน
แล้วก็สูงสุดที่
เดี๋ยวก็ลืมว่าเออทำนี้ก็ได้ ก็อย่าลืมเจาะรู
เออสอน
สูงสุดที่ แปดจุดหกสี่ โวลต์นะครับ
เอารูเอา
ต่ำสุดที่ลบเก้าจุดหก
ไม่รู
โวลต์นะครับ
รูใหญ่มากเลย
ตัว Key Off เอ่อ
เดี๋ยวมันมันยาก
out นะครับ จะมีค่าความคลาดเคลื่อนอยู่นะครับผม
มันโดด
จากที่จะเห็น
ไม่มี
บักล่าง
minimum เนี่ย ลบเก้า แล้วก็ max สิบเอ็ด
มันปอก
ไม่
จุดสี่ นะครับ วัดอีกรอบ
เออมันพัด
ค่าไม่ตรงกันนะครับผม เป็นค่าความเคลื่อนจากตัวเครื่องแล้วก็การปรับเซตนะครับ
ทะลุมัน เฮ้ยมันเข้า
นี่นะครับข้อ สิบเอ็ด
หัว
เอ่อ โดยตั้ง trigger ไว้
หัว
ต่ำสุด ปรับ trigger ต่ำสุดนะครับ ผลที่เปลี่ยนแปลงก็คือโวลต์
กูถามอะไรหัวหัว
โวลต์ channel หนึ่งเนี่ยจะเป็นลบ
แล้วก็เข้ามาแล้วมันเงียบ
ห้าสิบ นะครับ ถ้าไว้ข้างบนยอดสุด จะเป็น ห้าสิบ ประมาณนี้ครับผม แล้วถ้าเราไว้ตรงกลางเสร็จแล้ว ข้อที่ สิบสอง นะครับ
เออใช่เรา เราแค่เก็บ
เอ่อ ทำการเปลี่ยนจาก rising เป็น falling นะครับ จะเห็นว่ารูปคลื่นกลับหัวกลับหางนะครับ จะทำการกลับทางกัน โอเคครับ เรียบร้อย ข้อ สิบสาม นะครับ เอ่อ ทำปรับตัว ไทเนี่ย ตัวซอสให้เป็น อี เอ็ก ที แล้วก็ slope rising แล้วก็ coupling เปลี่ยนเป็น เอ ซี นะครับ แล้วก็ใช้ตัว channel สอง เปิด channel สอง รูปคลื่นที่ได้ก็จะไม่เป็นรูปทรงเหมือนตัว channel หนึ่งนะครับ